สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและนี่ก็คือฟาร์มทรายอัตโนมัตินะครับผมไม่ใช่อัตโนมัติสิเรียกว่าบั๊กของเกมนะครับผมเราจะได้ทรายมาฟรีๆประมาณนี้เลยอ่าก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยสวัสดีทุกคนอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยเพียงแค่เข้ามาที่ลิงก์ใต้ description เนี่ยแล้วกดถูกใจแล้วก็จะเห็นโพสต์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถูกใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยว่าเราอยากได้ฟาร์มอะไรให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะโพสต์เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาดูอ่า อ่ะเรามาสร้างกันเลยนะครับเพราะว่าทุกคนอยากได้ทรายก็เลยเข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้เราเนี่ย วิธีนี้เนี่ยมันต้องสร้างใหญ่นะครับมันถึงจะได้ผลผลิตที่เยอะนะครับผมเทียบกับไปขุดไปขุดเองเนี่ยมันมันเทียบไม่ติดอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเราใส่แบบว่า enchant ที่ขุดแล้วก็ไปขุดเนี่ยมันมันก็จะได้เยอะเยอะกว่าเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับผมวิธีนี้ก็คือสำหรับคนขี้เกียจไปไหนนะครับไม่อยากไปไกลหาทรายไม่ ไม่ค่อยเจอนะครับเจอนิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่า ก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้เรานะครับวางรางรถไฟไปหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับจริงๆเนี่ยจะวางเท่าไหร่ก็ได้นะอ่าวางไปหก แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วางรอบๆเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้แล้วให้เราเนี่ยเอาบล็อกอะไรก็ได้วางไว้สองมุมนี้นะครับผมเพื่อให้รถไฟเนี่ยมันไม่ชนกันแค่นั้นเอง อ่าพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เนี่ยวางบล็อก slab ไปได้เลยครับผมชึบ นะครับอ่าวางไงก็ได้นะครับ slab ชึบ อ่าวางไปเลยนะครับ slab ก็แค่บังทางรถไฟนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราวางรางรถไฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ไม่ไม่ห้าห้านะครับมันวางได้แค่ห้าอันนะครับผมเราก็วางไปห้าอันก่อนหนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เราวางครบทุกทุกมุมแล้วใช่ไหมครับผมอ่าเราจะวางให้มันเป็นอย่างนี้นะครับวางยังไงมาดูกันแล้วก็ เราก็วางวางบล็อกข้างหลังมาหนึ่งอันนะครับประมาณนี้เห็นปะแล้วเราเนี่ยวางรางรถไฟหนึ่งอัน เอ้ยรางรถไฟเอ้ยแล้วก็รถไฟหนึ่งอันนะครับให้เราทุบบล็อกข้างล่างนี้ทิ้งก่อนนะครับหนึ่งอันหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทุบบล็อกข้างล่างทิ้งปุ๊บ รางรถไฟมันก็จะร่วงลงมาชนกันประมาณนี้นะครับเราเนี่ยก็แค่เดินเดินไปเบียดมันนิดหน่อยนะครับผมมันก็จะเรียงติดกันอย่างนี้นะครับเราก็ได้หกอันพอดีแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกฝั่งเลย เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยใช่ปะหกอันหกอันทุกอันเป็นหกอันหมดเลยนะครับอ่าต่อไปเนี่ยเราก็ทำการอย่างนี้ได้เลยครับผม วางทรายขึ้นไป ชึบชึบประมาณนี้นะครับ ชึบนี่ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็วางไปชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้เราวางไม่ได้ใช่ไหมเราก็วางข้างๆนะครับผมวางขึ้นมาประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็ทุบมุมทิ้ง ปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเราวางสูงขึ้นไป เออก่อนก่อนจะวางนะครับ ให้เราวางอันนี้ก่อนนะครับผม อ่า รั้วรั้ว วางรอบๆนี้ก่อน ชึบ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  อ่า ประมาณนี้ ส่วนข้างในนี้เนี่ย ข้างนอกเราก็วางเหมือนกันนะครับผม รั้ว ชึบ ถ้าอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับผม โอ้เราวางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็วางทรายขึ้นมาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบล็อกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางทั่วๆได้เลยครับผม ชึบนะครับ พอเราวางอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ใส่น้ำไปตรงกลางปึ๊บนะครับปึ๊บ อ่า ตอนนี้มันปึ๊กปักปึ๊กปักนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปึ๊บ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 นะครับ ถ้าอันไหนไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เห็นปะ สมมุติอันไหนมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราทำการทุบทิ้งได้เลยครับผม เราทำการทุบบล็อกทรายทิ้งข้างล่างอย่างละอันก่อน ชึบประมาณนี้นะ นะครับผม พอเราทำการเคลียร์สีดำหมดเนี่ย เราก็ทำการกดไอ้นี้ได้เลยนะครับผม ชึบเนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งของแป๊บหนึ่งนะ อันในที่นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งทรายด้วยนะครับผม ปึ๊บออกไป นะ แล้วเราทำการเนี่ยกดออกเกมได้เลย แล้วเราเนี่ยเข้าเกมใหม่ เข้าเกมใหม่นะครับ ทรายมันจะหลุดออกมาประมาณนี้นะครับผมทุกคน อ่า เราก็เดินมาข้างๆเนี่ย มาเก็บได้เลยนะครับผม ปึ๊บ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  ประมาณนี้ ชึบชึบชึบ ทรายที่เราจะได้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ สามสิบหก อันนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะเห็นปะ นะครับ เราก็มาเก็บปึ๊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 บ นะ จะได้ประมาณ สี่สิบแปด ก่อนอื่นเนี่ยก็คือถ้าเกิดมันเป็นสีดำอย่างนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยทำการทุบบล็อกทิ้งได้เลยครับผม ด้านล่างนี้อย่างละอันก็ได้ ทุบทิ้งนะครับ ชึบทุบอย่างนี้ให้หมดเลย นะครับผม อันไหนที่เนี่ยบล็อกบล็อกมันน้อยๆนะครับ ให้เราเนี่ยมันทำการวางเพิ่มด้านบนนี้ได้นะครับผม ชึบนะครับผมปึ๊บ อ่าพอเราวางเพิ่มเรียบร้อยเนี่ย มีอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องออกเกมนะครับ เพียงแค่เราเอาอันนี้นะครับ นี่นะครับผม อ่าวาง obsidian ปึ๊บ ใช่ไหมปึ๊บ นี่นะครับ สร้างทางไปนรกนะครับผมปึ๊บนะครับ ออกไปเลยปึ๊บ พอเรามานรกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมโอ้สวยสวย นะครับ แล้วเราก็กลับไปนะครับผมปึ๊บประมาณนี้ นะครับ พอเรากลับมาเนี่ยโอ้ยฟาร์มอยู่ไหนข้างหลังนี้นะครับทรายเนี่ยก็จะถูก drop มาข้างๆนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เก็บข้างๆนี้ได้เลย ชึบชึบเห็นปะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับ วิธีนี้มันก็ไม่ค่อยดีมากนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับผมอ่า ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือฟาร์มเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ แต่ว่าคลิปใหม่อาจจะดีกว่านี้นะครับผมอันนี้เป็นฟาร์มแบบพื้นฐานง่ายที่สุดนะครับผมก็ไม่มีอะไรละดูคลิปสั้นๆกันดีกว่าส่วนที่ทุกคนอยากได้ฟาร์มนะครับเนี่ยเพียงแค่เข้ามาที่ลิงก์ใต้ description เนี่ยแล้วกดถูกใจ แล้วก็จะเห็นโพสต์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถูกใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยว่าเราอยากได้ฟาร์มอะไรให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะโพสต์เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาดูอ่า เอาละครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม